สวัสดีกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ไปจำท่า 16 จังหวะที่แม่ว่าสอนวันแรกได้บ้างอ๋อ16 จังหวะ ตอนนี้เอามือวางไว้ที่ตัก วางมือวางที่ตักก่อนลูกตบตักสองครั้งลูก 1 2 3 4 5 6 7และ8 9 10 11 12 13 14 15 16เห็นไหมคะ เอาวางที่ตักวางที่ตักลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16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 ว้าว